เกิน นะครับเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยขายจะมีคนมาแนะนำไม่มีหรอกครับ เราสำเร็จไม่ได้หรอกถ้าเราไม่ลงมือทำนะครับก็หวังว่าวันนี้ไทยประกันชีวิตได้มอบโอกาสดีๆให้กับทุกคน โอกาสทางการเงินและโอกาสความก้าวหน้า ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ความรู้อะไร สวยหล่อไม่เกี่ยว วุฒิการศึกษามีไว้ดีแต่ในไทยประกันชีวิตไม่ได้เอาวุฒิการศึกษาเป็นเกณฑ์ในการขึ้นตำแหน่ง เราวัดจากผลงานครับ ผลงานมันคือผลผลิตคือศักยภาพของคน คุณอาจจะจบแค่ป.6 ม.3 ม.6 คุณอาจจะมาเป็นผู้จัดการภาคของบริษัทก็ได้ วันนี้เราขอมอบโอกาสดีๆอย่างนี้ให้กับทุกคน ขึ้นอยู่กับว่าทุกคนจะรับมันไปทำอย่างจริงจังไหมสู้กับมันไหม สู้หรือไม่สู้ สู้หรือไม่สู้ 2 3 ไฟ
20 สู้ ไฟ20สู้ ไฟ20สู้